มันอะไรก็มันมา นะฮะ ถ้าท่านไม่มีหุ้น ในมือเวลานี้ถ้าถ้าไม่ได้เล่นหุ้นนะฮะ ซื้อทันไหมครับอาจารย์ทัน เพราะตอนนี้แถวพันหกถ้าจะไปพันเจ็ดร้อยห้าสิบจะมีอีกร้อยห้าสิบพอยต์ ไปพันเจ็ดร้อย เก้าสิบยังมีอีกเกือบสองร้อยพอยต์อย่างทันสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นอย่างทัน แต่ถ้าอยากเอารอบใหญ่ รอไปพีครอบนี้ไม่เกิน พันเจ็ดร้อยเก้าสิบตกขึ้นใหญ่ๆมาขึ้นสี่ นะฮะ นี่มันอะไรของมัน ฮะมาขึ้นสี่ ค่อยซื้อกลับ เพื่อที่จะชูดไป ตั้งแต่ประมาณ สองพันเอ็ด ถึงเกือบเกือบ สองพันห้าร้อย ประมาณเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวนับดูนะ นี่ว่าไปแล้วขายทองเปลี่ยนมาเข้าหุ้นอย่างทันนะ ไม่ไม่ไม่เรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้หรอก <laughs> หุ้นอะไรบ้างถ้านึกไม่ออกเนี่ยจะพาไปเล่นตัวนี้ ดีมากหุ้นตัวนี้ เรียกว่าหุ้นแบบ blue chip SET fifty นะฮะ SET fifty หุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้น blue chip คือเอาตัวที่แบบดีที่สุดในตลาดหุ้นในห้าสิบตัวมาเป็นหุ้นหนึ่งตัว แบงก์กรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์ ซี พี เอฟ ซี พี โอ เซเว่น อีเลฟเว่น ดี แท็ก เอ ไอ เอส ชินวัตรเอามารวมเป็นหุ้นหนึ่งตัวเรียกว่า SET fifty Future นะ กว่าจะได้มาเข้าเรื่องนี้หมดเวลา ไปเกริ่นซะยาว ที่ไม่ได้เกริ่นหรอกครับพอดีมีคนเทรดทองเยอะ เหมือนมันแห้งยังไงไม่รู้นะครับ อย่างอย่างอย่างโทรโทรโทรไปนะเบอร์ที่จะโทรจองเบอร์นี้ จดเลยนะ ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเก้า นะฮะ ที่ออฟฟิศผมนะฮะอยู่แถว เกือบเกือบมีนบุรี ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเก้า ค่ะ
อาจารย์
ครับผม
แล้วหุ้นอินทัชนี่มันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วยังซื้อทัน
ชักแพงแล้ว
อืม
นี่พูดตรงๆผมพาลูกค้าซื้อหุ้นตัวนี้อยู่สี่สิบบาท ประมาณสักแปดสิบผมพาขายไปแล้ว ขายหมูด้วย โอ้อาจารย์แล้วพาลูกค้าขายหมูโอ้พี่ครับต้นทุนสี่สิบขายแปดสิบห้านี่ก็หรูแล้ว อะไรอีกครับพี่ยังมาด่าอีก
อาจารย์คะแล้ว
มีโดนด่าไม่มีโดนจริงๆ
อาจารย์คะแล้วคิดว่าข้างหน้านี่เออ หุ้นน้ำมันจะจะซื้อ
ก็ถ้าถ้าน้ำมันมันจะขึ้น
ถ้า
ถ้ามันจะไปร้อยห้าสิบเหรียญเวลานี้ก็
แล้วซื้อรออนาคต
น่าสนใจ ซื้อได้ทุกตัว นะฮะ ซื้อได้ทุกตัวแต่ไอ้ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่วันสองวันนี้ขึ้นนะฮะนี่ผมพูดนี่จากนี้ไปหกเดือนเป็นปี
ซื้อรอ
ใช่ ครับ
มันมี ซี พี แล้วก็มีอะไรนะครับ มีแบงก์กรุงเทพพวกนั้น พวกแบงก์
แบงก์ก็ขึ้นมาเยอะแล้วไอ้ที่ขึ้นเยอะมีสื่อสารแบงก์ property ที่ดินรับเหมาขึ้นมาเยอะแล้ว
กลุ่มโรงพยาบาล
อาจารย์คะแล้ว
โรงพยาบาลเนี่ยขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเยอะมากโรงพยาบาลรามคำแหงขึ้นจากร้อยหนึ่งไปพันแปด ครับถ้าพี่อยากซื้อเชิญเลยครับ ผมไม่เอาฮะ
อาจารย์คะแล้วหุ้น เอ เอ วี ตอนนี้มันมัน
ผมว่าแพงไปแล้ว
แพงไปแล้ว
ผมพาลูกค้าซื้อเมื่อปีที่แล้วสามบาท ไม่เกินสี่บาทผมให้เป้าไว้เวลานั้นเจ็ดบาทมีแต่คนว่าโอเวอร์ นี่นี่ ราคาเจ็ดบาทนี่คือผมประเมินพื้นฐานตอนเข้า เอ อี ซี แล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออ ผมประเมินว่าเออตอนเข้า เอ อี ซี แล้วเนื่องจากว่ามีฐานบริษัทแม่อยู่มาเล เพราะนั้นแล้วก็ ตอนที่ Go เอ อี ซี แล้วเนี่ยน่าจะได้เปรียบในการแข่งขันดีกว่าการบินไทย ผมเลยประเมินว่ากำไรน่าจะดี ค่า พี อี มาสักสิบสี่เท่าราคาเหมาะสมเจ็ดบาทเวลานั้นหุ้นสามบาทคนบอกเวอร์แล้วเวลานี้เจ็ดบาทผมว่าเต็มมูลค่าแล้ว
อ่าแต่เมื่อวานนี้มันลงไปเยอะ
ครับลงไปเยอะก็ถ้ามันลงมาสี่บาทก็ดีนี่ลงมาแค่เจ็ดบาท
เมื่อวานหกบาทหก
เอาเป็นว่าแบบ ถ้าซื้อไว้ผมว่าไม่น่าผิดหวังก็พวกที่มันยังไม่ค่อยขึ้นน่ะ น้ำมันเคมี
เอาได้ไหมครับ
อะไรพวกนี้ได้ นะฮะ
ปลอดภัยอ่อน
ถ้ารอได้ถึงสิ้นปีนะหรือว่าประมาณถ้าปีหน้านะรวย รวยทุกคนนั่งอยู่เนี่ยพ่วง ซื้อเลยไปที่ซื้อเลย แต่ซื้อเสร็จแล้วอย่าด่าแม่นะทุกคนหลังจากผ่านไปห้าวันกูไม่เห็นมันขึ้นเลย พี่ครับ ดูหมายเหตุในวงเล็บหน่อยครับณัฐวุฒิบอกหกเดือนหรือปีนึง เอา SET fifty หน่อยนึงครับปิดท้ายรายการนะฮะ มันแห้งๆไงมาดู S ห้าศูนย์ M หนึ่งสาม ข้อแนะนำที่ดีมีสั้นๆอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นลูกค้าของ MTS อยู่แล้ว ทางเรามีบทวิเคราะห์ เซ็ต ห้าสิบ ให้ลูกค้าเป็นประจำ ทุกวัน เช้าบ้างสายบ้างถ้า ส่งไปช้าโทรหา marketing เพราะผมโทร brief ให้ ทาง MTS เขาทุกวันประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งไม่เกินนี้ brief ให้ฟัง วันนี้จะขึ้นเท่าไหร่วันนี้จะลงเท่าไหร่จะอยู่ long อยู่ short ช่วงที่ผ่านมาถ้าลูกค้าทำตาม รวย แต่ส่วนใหญ่ก็ ขาสั่นขึ้นไปหน่อยขาย กำไรนิดหน่อยขายติดมายืนขาตาย นะ นี่หน้าตาของ SET fifty รอบนี้ดู อาจจะจบแล้วเขาบอกบ่ายสามโมงนะ นี่หน้าตาเป็นนี้ของ SET fifty ก็คือ หลังจากที่ ผ่านด่านตรงนี้ high เก่าฮะพันสี่สิบห้าเห็นไหมครับมันทำ peak ไว้พันสี่สิบห้า รอบนี้มันชนะ พันสี่สิบห้ามันกำลังมาเล่นอยู่ตรงแนวต้านตรงนี้ ด่านแรก หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าจุดเก้าเจ็ดปัดเสร็จแล้วพันเจ็ดสิบแค่พันแปดสิบ ด่านสองเนี่ยที่กำลังกำลังมาสู้อยู่เวลานี้คือหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ตรงนี้ เห็นไหมครับพอวันก่อนพอถึงหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์มันลงเพราะว่ามันติดแนวต้าน ด่านถัดไปมันจะมาหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ตรงนี้ เป้าใหญ่จะจบตรงนี้รอบนี้ ก็คือเซตไปตั้งแต่พันเจ็ด ตัวตัวแม่นะเซตไปพันเจ็ดพันเจ็ดกว่าๆมันจะมาตรงนี้หนึ่งหนึ่งสามห้า ดัชนีล่าสุดพันแปดสิบห้าเอาพันเอาพันสามสิบห้าตั้งลบด้วยพันแปดสิบห้า มีส่วนต่างอยู่เท่าไหร่ครับ ฮะ ห้าสิบจุดคูณด้วยพันเท่าไหร่ฮะ ห้าหมื่น เงินวางเท่าไหร่รู้ไหม สี่หมื่นเจ็ด เอาเงินวางสี่หมื่นเจ็ดได้ห้าหมื่นเอาไหมครับ เอา เจอก็หาค่ากำไรเกินควรเลยนะ กระทรวงพาณิชย์มาหาอะไรเนี่ยวางเงินสี่หมื่นเจ็ดกำไรห้าหมื่น เนี่ยเที่ยวนี้จะไปจบที่หนึ่งหนึ่งสามห้าจบได้เลยนะถ่ายรูปไปก็ได้ ฟันธง เพราะอะไรเพราะเพราะ แต่ช่วงนี้จุกจิกนิดหน่อย เพราะอะไรเพราะแนวต้านยุบยิบเห็นไหมฮะเนี่ยพันแปดสิบก็มีพันเก้าสิบก็มีพันเอ็ดก็มี แต่เหมาะสำหรับคนที่ trading ระยะสั้น คือตกมาพันแปดสิบ มาแถวพันแปดสิบพันเจ็ดสิบซื้อขึ้นมาพันเก้าสิบขาย แต่ถ้าชนะพันเก้าสิบเป็นว่ามีพันเก้าสิบเอ็ดขึ้น follow เคาะซื้อ เอามาวางพันเอ็ดได้สิบจุด สิบคูณพันเท่ากับ หมื่นหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้ารอบใหญ่ตรงนี้ห้าสิบปอย ห้าหมื่น ซื้อตอนไหนครับอาจารย์ ซื้อสองสองทางหนึ่งซื้อแนวรับพันแปดสิบ หรือ ผ่านพันเก้าสิบซื้อ แต่ยังไงอยู่ทางรอง อยู่ทางซื้อเพราะอะไรครับเพราะตลาดหุ้นอยู่ในแนวโน้มประเภท ขาขึ้นขาขึ้นคืออะไรมี นิวไฮ ตกลงมาฐานยกสูงขึ้นถ้าเรียกว่าขาขึ้นขาขึ้น กลยุทธ์มีอยู่สี่ข้อคือ ซื้อซื้อซื้อแล้วก็ stronghold เข้า safe นะฮะ เนี่ยเล่นตรงข้ามกับทองคนละอารมณ์ ส่วนทองก็ขายขายขายแล้วก็ขาย ซื้อคืนเมื่อไหร่เมื่อจบขาลง นะฮะ จบขาลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่เมื่อกี้เฉลยไปแล้ว แต่ถ้าเป็นการคาดการณ์ประมาณการ ผิดก็ได้ถูกก็ได้ ผิดมาผมก็ดัง ได้หน้าต่างได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่ได้เล่นทอง มึงไม่เล่นทองมึงมาแนะนำทองได้อย่างน้อยผมแนะนำมาแล้วสองปีกว่าแล้วไม่เคยเล่นสักสลึง ข้อดีคือไม่ไบแอส ผมไม่มีสักสลึงนี่ผมข้อดีคือผมมีไม่มีไบแอส ผมพูดฟันธงโค้งได้แต่หุ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าผมมีไบแอส เพราะผมบริหารเงินให้ลูกค้าอยู่เวลานี้ห้าพันกว่าล้าน ส่วนใหญ่อยู่ทางซื้อไม่อยู่ทางขาย หุ้นตกมาก็อยากเชียร์ให้ขึ้น นะ ยอมรับมีไบแอส เออเวลานี้มีลูกค้าที่อยู่ในที่ผมดูแล cover อยู่ประมาณสักสามหมื่นล้านแต่หมายว่าที่ที่ผมดูแลบริหารให้จริงๆห้าพัน ใครอยากมาสมาคมเชิญ ขั้นต่ำสิบล้านดูหน้าตาพวกเรามีกันทุกคน มันติดทองอยู่ก็อาจารย์ไปขายมาแล้วจะเล่นให้ ขายทองมาแล้วจะเล่นหุ้นไงเอาง่ายไหมง่าย เอามันจะขึ้นไปสักสองพันห้าน่ะ ไปจับตัวดีๆโดนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ยากห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ง่าย ไอ้ที่ไอ้ที่ขาดทุนทองมาเป็นไง cover loss หมด เดี๋ยวหมอเกตจะบอกไอ้น่าตัวที่มาตกปลาในบ่อเพื่อนเอาพูดแค่นี้พอเห็นนี่หมายถึงว่าให้ทางออก สรุปคือ SET fifty อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับอยู่ long นะฮะใครอยู่ short ตาย ต้องเปลี่ยนขา
อาจารย์เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกคลื่นสี่เลยค่ะ
ขึ้นสี่พอดีมันเครื่องมันแห้ง เครื่องเครื่องมันแห้งเลยบอกบอกลำบากเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งเสร็จแล้วจบแล้วนะครับกินเวลาเข้ามานี่จะสิบนาทีแล้ว เอาเป็นว่าใครอยากเรียนจริงๆจังๆก็วันที่ยี่สิบหกนะครับเต็มวัน แปดโมงครึ่งไปเลิกประมาณสัก เกือบหกโมงเย็นนะฮะไปไปเรียนกันตอนนั้น ที่บริษัทผมเป็นห้องประชุมแต่รับได้นี่เต็มที่สี่สิบคน มีคอมพิวเตอร์ให้ทุกทุกท่าน มีกราฟเกราฟอะไรเงี้ยให้เรียน จับมือทำ สมัครกับผมไม่ได้โทรไปสมัครเบอร์ที่ให้ไว้เมื่อกี้ เอาจดอีกทีหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเก้าบอกฟังจากอาจารย์ณัฐวุฒิที่งานนี้ เขาก็จะขอเพิ่มเป็นพิเศษ <laughs> ไม่มีลดฮะ ถือว่าลดเยอะแล้วจากแสนห้าเหลือห้าพันห้า <laughs> เอาเอาขึ้นสี่นิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็จะได้จบกันนะฮะ ตอนกลับเข้ามาถ้าหมอกิจพูดตัวเลขไว้ตรงกับผม ไม่ไม่ต้องมาถามหมอกิจหรือถามผมนะครับว่าตกลงจะเชื่อใคร แต่ทั้งคู่เนี่ยมองลงเหมือนกันเพียงแต่ว่าหมอกิจอาจจะมองว่าลงพันสองร้อยพันสองร้อยห้าสิบเพราะว่า คุณหมอก็จะมองพาพวกเราเทรดแบบระยะสั้นสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งเนี้ยแต่ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือ หกเดือนถึงสองปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นตัวเลขต่างกันแน่นะครับ โอเคใครใครไม่ฟังเรื่องหุ้น ออกไปเบรกได้แล้วนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าได้ใครอยากฟังเรื่องหุ้นนิดเดียวจบนะฮะ นี่นะครับ target ขึ้นสี่หมายความว่า ถ้ามันไป peak แถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย มันจะตกมาแถวประมาณนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อย แต่ตัวเลขคือหนึ่งสองเจ็ดเจ็ด ปัดเศษไปมาก็แถว หนึ่งพันสามร้อย นั่นแหละ รอซื้อแถว หนึ่งพันสามร้อย แล้วไปรอขายแถวประมาณ สองพันสามร้อย พันจุด ขึ้นสุดท้ายของขาขึ้น เอ่อเรื่องที่ผมจะสอนในวันที่ยี่สิบหกนะครับหนึ่ง อ่านแนวโน้มให้เป็นอ่านเทรนได้ขาดพร้อมกับเซนจี้เหมือนที่ว่าไปเมื่อกี้สองเป็นเรื่องของ ทฤษฎีคลื่น Elliott Wave แบบละเอียด สามเป็นตัวเลข ไอ้สามสี่เส้นเนี่ยนะครับเรียกว่าตัวเลขมหัศจรรย์ Fibonacci number อันที่สี่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นพวก เอ็ม เอ ซี ดี พวก อาร์ เอส ไอ จับผิดเจ้ามือ ดูยังไงรู้ว่าเจ้ามือกำลังจะลากมาเชือดดูไงว่าเจ้ามือทุบเอาของ นะฮะ แล้วก็เป็นแท่งเทียนที่สำคัญที่จำเป็น ก็สอนสำหรับคนไม่มีพื้น คนที่มีมีมาแล้วเดี๋ยวมาเถียงอาจารย์ ไม่รับนะฮะ เก่งแล้วไม่รับ ไอ้บอกว่าหนูไม่รู้เรื่องมาเลยอาจารย์นี่นี่ต้องการประเภทนี้ <laughs> ฮะ อะไร บริษัทเหรอก็เนี่ยขับตรงผ่านหน้ารามไปมุ่งหน้ามีนบุรี ไปตรงนั้นเขาเรียกซอยมิตรทีน ถ้าไปทางซ้ายเนี่ยมันเป็นตัวเลขคี่รามคำแหงหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าของผมอยู่ประมาณร้อยหกสิบห้า ตรงนั้นเรียกซอยมิตรทีนเข้าไปหน่อยหนึ่งไป search ใน Google สิแม่ในลงในไลน์มีใช่ไหมมีไลน์ที่ยัง ไป search Google บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทางคอร์ปอเรชั่นอ่ะชื่อชื่อที่จดไว้หน่อยนึง บริษัทหลักทรัพย์ ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่น search Google Map มันก็จะขึ้นให้ หรือก็ไปดูใน Facebook ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะฮะ เอาจดไว้บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจบนะครับ โอเคครับก็ หวังว่าพวกเราจะได้ไอเดียกันตามสมควร นะฮะ การบรรยายครั้งนี้ก็เป็นการบรรยายสืบเนื่องจากสองปีที่แล้วแล้วก็เดือนกรกฎาคมแล้วก็ ครั้งล่าสุดที่ผมบรรยายให้ทาง MTS เนี่ยเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แล้วก็มองไปอีกหกเดือนถึง สองปีข้างหน้า เพราะตัวเลขแบบ ยาวๆนี่ พอดีคุณหมอกิจมาถึงพอดีก็จะบอกว่าที่คุณหมอกิจจะพูดต่อไปนี้จะไม่ค่อยตรงกับผมนะเพราะว่าคุณหมอท่านจะมอง ระยะ short term ให้พวกเราส่วนผมมองหกเดือนถึงสองปีล่วงหน้าไปแล้ว คือฟังแล้วเดี๋ยวงงเดี๋ยวมาถามคุณหมอถามผมเชื่อใครดีคะระหว่างอาจารย์กับหมอกิจ <laughs> ไม่ต้องถาม แต่ว่าทางเนี่ยทางเดียวกันลงไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับก็ ล่วงมาสิบห้านาทีก็ขอ ให้นักทุนทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้ติดทองอยู่ก็ถือจังหวะ short อยู่ทองกับคุณหมออย่างเดียวก็รวยฮะทางลง แล้วก็ถ้าอยากเล่นขาขึ้น ให้ไปเทรด SET fifty Future ที่บริการ MTS ก็มีหรือ Oil Future ที่ MTS Gold